ออกที่สด
ช่วงเย็นครับช่วงเย็น
โอ้โหอ่ะ
โอ้โห
ช่วงเย็นครับ เอ็นม้วนเล็กครับ 100 เมตรออกเกือบหมดสปูลเกือบหมดหลอด
โอ้โหนี่ออกอยู่เลย ตกเกมกิโลเลย
รอลุ้นกันครับรอลุ้นว่าปลาอะไร ออกยาวแล้วไม่มีผ่อนเลย
ลอยนะอาจารย์
จริงๆว่ะใช่ใช่ใช่
ป๋าวีป๋าวีครับป๋าวีส่งให้ป๋าวีครับกลัวขาด
ใช่แน่เลย เก่งกินเลยเก่งกินเลย
ส่งให้อาจารย์เล่นก่อน ค่อยๆเล่นครับเบ็ดเบอร์ 0.5 เดี๋ยวทางเดี๋ยวมันเหยียด ออกยาวเลยครับจะไปบ้านหลังสาม
กินแล้ววิ่งเราหายเนาะ
วิ่งรุ่นทีนี้มันวิ่งไปรีสอร์ทสอง
อยู่แล้ว
ดิ่งไปเลยตัวมันลึก
ออกยาวเลย
นู่นไปโผล่หน้ารีสอร์ทสองแล้ว
โอ้ไปยาวเลยครับ
เล่นมากไม่ได้ครับเดี๋ยว เบ็ดมันเหยียดครับ สายหวานสายหวาน เล่นแบบหวานๆไปก่อน
หลังเป็น แม่สายหวาน สายหวานครับคุณในประเทศสังเกตได้
ถ้าหวานก็นี้น้ำหมดหลอดแน่เลยเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวหมดหลอดเลยเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้
อ้าวงานหวนมานี้เมื่อไหร่ไอ้บ่ายอ่ะ
โอ้โหกิน 0.5 นะเปล่าขึ้นได้นี่โห ไม่ธรรมดานะเป็นคนธรรมดานะเป็นคน
ถึงบอกแล้วตักให้
โอ้ยาวเลยเนี่ย ยี่สกยี่สก
นี่ไว้จบ
นึกว่าโห
มันไม่มีหยุดเลยอ่ะ มันออกต่อเนื่องแบบ
ไม่ใช่ว่ะจุกไม่ใช่ละ ยี่สกไม่ใช่ยี่สกละ ถ้าไปลึกๆนี้ไม่ใช่ละ
มันดิ่งลงน้ำลึกเดียว
ดิ่งน้ำลึกอย่างเดียวเลย
เอายังไม่หมดเวลา5 โมงเหรอ มีลุ้นมีลุ้น
ออกแบบไม่หยุดเลย ถ้ายี่สกมันน่าจะหยุดบ้างนะ
มีลุ้นรางวัลครับมีลุ้นรางวัล เอา
นี่
ให้ลูกพี่ถ่ายส่งงานเลยนะ
โอ้โหสวยว่ะ สวยว่ะ
ทำงานดีกว่า
มาแล้วครับกระโฮ
กระโห้หรือเปล่ารอลุ้นกัน
กระโฮครับกระโฮ
อาจจะมีรางวัลติดปลายนวม
โอ้โห
<laughs>
ลงน้ำลึกอย่างเดียวเลยเนี่ย ดูล่ะอยู่กลางบ่อน่ะ
กินอยู่
เล่นอยู่เล่นอยู่ครับเล่นอยู่
เล่นอยู่เล่นอยู่ มือตักมาเลยครับมือตักกิติมศักดิ์ เชิญครับ มือตักกิติมศักดิ์
ใช่ใช่ใช่ละ
ใช่ใช่แล้วครับ
ใช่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 
เอาโทษโทษโทษ
เบ็ดขนหมาดิ
กันหมานกันหมานก็
อันหมานเข้ามานะ ใช่ใช่ลงน้ำลึกเนี่ย
หวาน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 ไปก่อนนะ
ยังไม่รู้ปลาอะไรยังไม่รู้ น่าจะใช่ครับน่าจะใช่
น่าจะใช่
ถ้ายี่สกมันน่าจะหยุดอ่ะอันนี้มันออกอย่างเดียวเลย
เอาทุกคน
เอานี่ไง นี่ไงคนตักกิติมศักดิ์
จะไลฟ์ในเพจก็นี่ตัดตอน
โอ้ทำไหนก่อนกันนะ
ใกล้แล้วครับ เหลือประมาณ10 เมตร
ได้สนุกตอนเย็นเอง อยู่เยอะคันนู้นลากอีก
ไม่หรอก คันเราไม่กินวะ
หวานหน่อยนะครับหวานนั่นใช่ชัดเลย
ใช่ชัดชัดเลย
ไม่ยอมหยุดนะไม่ยอมหยุด
ชัดครับ
ที่จริงจะนั่นกันนี้ก็ได้นะถ้าเบ็ดตัวใหญ่แข็งๆอันนี้จินุ 0.5 ครับ
ยังไม่เห็นตัวครับ
ต้องพยายามเล่นแบบหวานๆไว้ก่อน
ใช่ยังไงก็ใช่ลงน้ำลึกเนี่ย
ปลาอะไรปลาไนเลยเหรอเอาปลาไนไปเลย
ปะในไหม
1,000
เอาปลาไหลดีกว่าปลาไหลพันนึงอะ โอ้โห250เองอะ
<laughs> พี่วันครับพี่วัน ยืนกวาดบ้านอยู่นู่นครับ ไหนเนี่ยกล้องเห็นไหมเนี่ยอยู่นู่นพี่วันพี่วัน
มีตอไหมแถวนี้
จุกแถวนี้มีตอไหมจุก
ต้องให้อาจารย์เล่นนะครับ
จุก
ถ้ามือผมนี่นั่นแน่ผมอัดอย่างเดียว
ไม่ทราบ
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
เปลี่ยนตีเลยทุกคน
เปลี่ยนสีให้คุณเอ้ย
ตีอยู่ด้วยเนี่ย
โอ้ผมขยันตี10จะหมดเวลาใน10 นาทีผมเปลี่ยนเลยเนี่ย ไม่เจอตัวขยับ
ใช่โอ้ย
หางแดงไปแล้วนะยี่สกเปล่า
แอง ยี่สกใหญ่ เฮ้ย ยี่สกเว้ย
หางมันแดงไปแล้วเมื่อกี้
ยี่สกใหญ่
มันออกแบบโคตรแปลกนะ เล่นยี่สกบ่อนี้มาตั้งหลายตัว มันน่ามันก็มีหยุดบ้างอะไรบ้างมีผ่อนให้เราอันนี้ มันไม่ผ่อนเลยมันออกอย่างเดียวเลย
โอ้เหยื่อไปเล็กเนี่ยอาจารย์
ยี่สกเหรอ
ยี่สกยี่สกใหญ่
ยี่สกยี่สก ยี่สก
พี่วันยังไม่เสียครับเย็นนี้
ยี่สกใหญ่ เอา
อีกไกลไหม
ไม่ไกลพี่5 เมตร เล็งห้องน้ำส้ม
มาแล้วถ่ายปลาเลย
นั่นแหละพี่แถวนั้นแหละเมื่อกี้ ต้องค่อยๆเล่นครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ สี่ครับไซส์สี่ไซส์ห้า
เราก็ลุ้นไปเถอะมันโหผิดนิสัยยี่สก
ไม่ ถ้าตัวโอ้มันจะแรงกว่านี้
แรงกว่านี้
แรงกว่านี้ออกแวบเลยอ่ะ
ติด ทั้งคีบทั้งปาก
แล้วก็โอ้วิ่งยาวแล้ว จะขอเจ้าขึ้นได้ไหมครับไซส์4 โล5
ตะขอ
โลเนี่ย
0.5 ครับ
ดูเขาเล่นมั้งสิ
อันนี้คันแข็งด้วยนะ
เอาแล้วมากวนชาวบ้านแล้ว
โกสปาร์ตัน คันมันจะแข็งนิดนึง
เอาแล้วมากวนชาวบ้านแล้วเดี๋ยว
ถ้าเป็นไอว่ามันจะ action มันจะดีกว่านี้
เฮ้ย สงสารคนตัก ยอม
เท่าไหร่ครับ 4มีแน่
สี่ครับสี่ขึ้นโอ้สี่ขึ้น
เบ็ดติด2ตัวนะ โอ้
สวยงามโอ้
โอ้ย
สำเร็จ
ยอุ้มถ่ายเลย
หลังจากที่รอมาทั้งวันครับ
โอ้ไข่ ใหญ่
เอาป๋าถ่ายตัวป๋าอุ้มตัวป๋าเลย จะหมดวันอยู่แล้วครับ จะหมดวันอยู่แล้ว
กินช่วงเย็น
กินช่วงเย็นเฉย
ป๋ามันหนักกิโลบอกเนี่ย
เดี๋ยวถ่าย
5
นี่ครับปลา ยี่สก เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนครับ